News Roundup สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนายกรัฐมนตรีห่วงใยประชาชนหลังผ่อนปรนเฟสสองสั่งการตรวจเยี่ยมแหล่งชุมชนที่มีประชาชนใช้บริการอย่างหนาแน่นพบประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีพลเอกอภิรัชต์งงกรรมาธิการสภาเชิญถึงระดับผู้บัญชาการทหารบกไปให้ข้อมูลปมนายสิบปูดทุจริตขณะพร้อมเดินหน้ารื้อโครงสร้างสวัสดิการเงินนอกงบประมาณเป็นไปตามเป้าแต่ไม่จำเป็นต้องพูด สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีวิษณุยืนยันการขายหุ้นการบินไทยไม่ต้องขอมติของครม.ย้ำแผนฟื้นฟูการบินไทยต้องเสร็จในสามเดือน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีราเมศเผยสสประชาธิปัตย์พร้อมปฏิบัติตามมาตรการที่สภากำหนดย้ำยึดหลักประโยชน์ของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้งในการพิจารณากฎหมายล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีแม่ทัพภาคที่สี่สั่งตรวจสอบที่ดินชาวบ้านพัทลุงกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือนเข้าไปบุกรุกจับจองถือครองที่ดินทำกินมากกว่า สามพันห้าร้อย ไร่เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup